มีอะไรน้า Channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ถ้าคุณเคยเล่นเกม Famicom หรือแวะร้านเกมยุค 90 คุณต้องเคยเจอกับตัวตลกคนนี้ วันนี้เราจะพาย้อนเวลากลับไปพบกับ Circus Charlie เกมสุดคลาสสิกทั้งฮาทั้งท้าทาย Circus Charlie คือแนวเกมแอคชั่นแพลตฟอร์เมอร์จากค่าย Konami เปิดตัวครั้งแรกในรูปแบบตู้เกมอาร์เคดปี 1984 และเวอร์ชัน Famicom ตามมาในปี 1986 ซึ่งเกมนี้เราจะได้รับบทเป็นชาลี ตัวตลกสุดป่วนที่ต้องโชว์ความสามารถในคณะละครสัตว์ผ่านด่านต่างๆ ตัวเกมมีหลายด่านที่ออกแบบได้หลากหลายและท้าทาย อาทิเช่น กระโดดผ่านห่วงไฟบนหลังสิงโต ต้องจับจังหวะให้แม่น เดินไต่ลูกบอล ต้องรักษาสมดุลให้ดี กระโดดข้ามม้าโยก ต้องรักษาจังหวะให้ดี ห้อยโหนเชือก ด่านนี้บอกเลยว่า ใครพลาดนิดเดียว ตก กระโดดเทมโพลีนหลบเปลวไฟ ด่านจบที่ต้องใช้ไหวพริบขั้นสุด จุดเด่นของเกมนี้คือ เกมไม่มีพลังชีวิต มีแค่พลาดแล้วตายทันที จังหวะคือหัวใจของเกมนี้ มีด่านลับและด่านที่เปลี่ยนความเร็วระดับความยาก Circus Charlie แม้จะดูเป็นเกมที่ง่ายสำหรับเด็ก แต่ Circus Charlie เป็นเกมที่หลายคนยอมรับว่าโหดแบบซ่อนรูป ความน่ารักของตัวละคร ผสมกับความกดดันแบบพลาดทีเดียวจบ ทำให้เกมนี้ทั้งสนุกทั้งหัวร้อนในเวลาเดียวกัน ซึ่งความทรงจำของหลายคนคือเล่นไม่เคยจบด่านสุดท้าย เปิดเกมมาฟังแค่เพลงก็ยิ้มแล้ว หลังจากที่เวอร์ชั่น Famicom เกมนี้ถูกพอร์ตไปยังหลายระบบ และรวมไปถึงเกมรวมยุค 2000 อีกด้วย แต่ในเวอร์ชันคนไทยที่คุ้นที่สุดก็คือเวอร์ชัน Famicom หรือเกม Family ที่อยู่ในตลับ 9,999 เกมนั่นเอง จริงๆมีอยู่ไม่กี่เกมอะนะ Circus Charlie ไม่ใช่แค่เกม แต่มันคือกล่องความทรงจำที่พาเรากลับไปสู่ห้วงเวลาแห่งเสียงหัวเราะ เสียงกรี๊ด เสียงตะโกน จะข้ามม้าทำไมไม่ทันอีกแล้ววะ ใครเคยเล่นเกมนี้ อย่าลืมเม้นบอกกันหน่อยนะว่า ด่านไหนคือฝันร้ายที่สุดของคุณ ถ้ายังจำเพลงประกอบได้ แสดงว่าคุณคือสายแฟมิลี่ของจริง หากคุณชอบคลิปนี้ รบกวนกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เรา มีอะไรนะ Channel ทำคลิปต่อๆไป หรือว่าคุณยังจำเกมนี้ได้เพราะอะไร หรือเสียงเพลงทำให้คุณนึกถึงมันได้อย่างไร แต่สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ